สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหลายพื้นที่ระดับน้ำลดลงค่ะ บางจุดก็คลี่คลายน้ำหายไปหมด เหลือทิ้งไว้เพียงโคลนให้ดูต่างหน้า หลายบ้านนะคะก็งัดวิธีกำจัดโคลนออกมา อย่างบ้านนี้ค่ะก็งัดรถไถ DIY มาเลยทีเดียว เพราะคนไทยไม่เหมือนชาติใดในโลก ถึงแม้จะระทมก็ต้องมีรอยยิ้มค่ะ นาทีนี้นะคะ เสื้อผ้าเลอะก็ไม่ห่วงเท่าโคลนกองเต็มบ้านแล้วล่ะค่ะ มีวิธีไหนกำจัดโคลนออกไปได้ก็ต้องรีบทำ เพราะถ้าปล่อยให้แห้งจะลำบากกว่านี้ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ